กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบ กับช่อง 2008 นะครับผม วันนี้ผมมารีวิวมอดมังกรครับผม ก็กำลังเข้าเกมอยู่เนาะก็แล้วกัน รอไปนานๆรอไปนานๆ ก็ผมไม่ได้คลิป ประมาณกี่วันนะ1 วันใช่ไหม1 วัน 2 วันไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็ขอไปกับเสียงเพลงครับ ก็คือข้าว่าผมแบบชอบเปิดเพลงครับ แต่เขาไม่ได้เปิดเพลง เสียงเบานะโอ้โห ท่านผู้ชมคงได้ยินแหละ ได้ยินไหมได้ยินกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ผมว่านะ กดไลค์ให้ผมหน่อยกดติดตามให้ผมหน่อย ผมก็จะมารีวิวมอดมังกร ที่อะไรไม่รู้ แต่ว่า มอดมังกรนี้บั๊กหรือไม่บั๊กผมไม่รู้นะครับผม เพิ่งโหลดมาใหม่ๆเลยเนี่ย ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน อันนี้ส่วนไหมครับ ที่ผมรีวิวไปที่เป็น มอดพวกแปลงร่างอันนี้มันก็ มอด 1.12.2 ครับผมถ้าโหลดนะครับ 1.7.10 มา มันก็มอดไหมครับ 1.12 ก็จะ .12.2 ก็จะหายไปแล้วครับผม ใช่มันก็จะหายไปเลยอ่ะ คนแบบ ผมว่าผมนะโคตรเสียดายนะผม มอด 1.12แบบเยอะมากๆครับผมเนาะ แล้วผมแบบ ไปดูด1จุดผมก็คิดว่า มันไม่มัน แน่มันไอจุดหนึ่งไอ 1.12 มันจะไม่หายครับผมถ้ามัน เสือกหายอ่ะผมก็ แบบผมโอ้โหแบบผม เสียใจมากแล้วผมหามอดตัวเองไม่เจอครับทุกคน มอดที่ผมโหลดมาโคตรเยอะหาไม่เจอครับทุกคนจริง โอ้โห นี่ก็ ไปเลย ผมก็สร้างเกาะมาแล้วเป็นเกาะว่าง ก็ผมจะมารีวิวมอดให้ทุกคน ก็ไปเลย เราจะมาเต้นรำกันตอนนี้แบบผมก็จะไป ถ้าแบบผมเหลือ10มันจะไปเปลี่ยนหน้าหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะ ถ้ามันเปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งผมก็ จะรีบรีวิวนะครับผม ถ้าแบบมันเหลือ10มันจะเปลี่ยนไปแบบ หน้านั้นไม่รู้ แต่ว่าพอเข้าเกมอีกพอเข้าเกมใหม่มันก็จะ นานมากๆเลยใช่ไหม แต่ก็ ไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะรีวิวเลยโอ้โห หมู่บ้าน ขอดูของก่อนนะครับผม โอ้ ไข่มาคุยมีสามทุกคน ที่มาล่า ล่าเลยนะ นี่ เฮ้ยเสียงดังว่ะ ผมจะรีวิวหมดเลย ครับผมตอนนี้ส่วนที่ตาผมกำลัง ทำอะไร อ๋อเรียกไปแล้วโอเคเอาอีกจะแหลก อยู่ ขอมาคือ ส่วนถ้าใครไม่รู้ว่าจะฟักไข่มังกรยังไงก็ ผมจะบอกเขาก็ กดเข้ามาเลย ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ไหนวะ บล็อกไหนวะบล็อกอยู่ไหนวะ ก็ผมกำลังหาบล็อกอยู่ครับ มันเป็นบล็อกที่หายากที่สุดมันไม่ยากแล้วเนี่ยเจอแล้ว โอ้มันนี่ดิ เอาไปก็ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บวางวางวาง วางวาง ก็ วาง เอาก็ต่อ เอาทุบใหม่ได้เหรอ ผมลืมว่า ลองนี่เหรอ ไม่นะคน ผมรู้สึกว่าผมก็สับสนกับไอ้มังกรไก่ตัวนี้ละ ผมว่าเราจะรอให้มันฟักก่อนละกันนะ ย่อนี่เหรอทุกเหรอ นี่เหรอมันไม่ใช่นะ โอ้โหผมไม่รู้จริงๆครับคน ธุรกิจตลาดคิดเลยครับผม โอ้เอาแล้วเอาแล้วไม่รู้เรื่อง เจ้าจุกเอ้ย ต้องบอกข้ามาเถอะ เมื่อไหร่จะฟักกันเนี่ย ฟักอยู่เลย ช่างบิน จุ๊บวางกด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  มันก็เฮ้ย โอ้ยตีไข่มันแตกไปเลย หรือว่าจะรอ จริงมันต้องรอนะครับผม ผมว่าจะรอนาน ผมก็ขอไปเสียงผมขอรู้สึกกัน โอเคแล้วนะ หรือว่านะ หรือว่า ผมว่านะ หรือว่ามันอาจจะเจอผมก็ได้ ว่าตายเลยแก เฮ้ย เราก็ไม่ตาย ผมอาจนั่นต่อ โอเคงั้นเรารอไปเรื่อยๆกันนะ โอเคว่า เฮ้ยเป็ด โอ้เริ่มผมช่วยที่นี่ ก็จะบอกนะต้องเอาบล็อกด้วยอ่ะ จะไม่เป็นไร ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะดีสิครับ แต่ใครอยากได้มอดตีทีละแตกก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ผมจะมาแจก พูดจริงทำจริง มาแล้วพูดเลยนะครับ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคทุบแม่งเลยทุบแม่งทุบแม่งทุบ เลย ทุบ ทุบทุบ วาง วาง วางวาง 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 วาง ผมว่านะ ทุกคนนะว่า ไม่ใช่ เรานั่นแหละว้าว โอ้ยทำไม ผมทุบตอนนั้นคนไม่ได้เนี่ย ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ เฮ้ยทุกคน ผมว่าละ ผมกดวางปุ๊บมึงก็ มันก็ต้องรอ ออกมาจากตารางคิดอะไรคะแนน เอาละ เรามาพูดถึงเรื่อง ดาบของเจ้ามังกรงูกันก่อน แต่ว่าไม่ใช่งูนะ ดูสิครับ แตก เฮ้ยโอเค ครับมันโหดมากเลย มันกับของไม่แชมป์แล้วดีสิครับ เป็นมันจะเป็นม็อบของ พี่แชมป์นะครับทุกคน ดูนะครับดู มันเท่มากๆเลย คือมันไม่ใช่เกาะของมังกรด้วย นี่ครับ เกาะของมังกร โคตรเท่เลย ว้าว ส่วนที่ถ้ามังกรฟักผมก็จะ มารีบ อันนี้ครับ ส่วนตอนนี้ก็ รอกันไปยาวๆเลย ดูสิครับ ดูตรงที่เราวาง ตึ๊บแล้วเราก็ลองทุบดูครับ แล้วเราลองทุบมันอยู่ มันเป็นฟองอ่ะ แล้วคนดูดิ มันเกิดแล้วคน มันกำลังเกิดแล้วฉันบูชาพระเจ้ามานานแล้วนะ โอเค ถูกโอ้ยไม่ใช่วาง ถูไปหน่อย เข้าไปเข้าไปข้างในเข้าไป ไปเข้าไปเข้าไปดิเข้าไป โอ้โหต่อยหน้าแม่งนี่ต่อยหน้ามังกรเลย ทุบโอเคแค่นี้แหละ ส่วนก็รอ กันไปยาวๆครับทุกคน โอเค กวนนะ เดี๋ยวว่าผม ขอข้ามกวนตัวนี้ตัวเดียว เป็นไง วันนี้มันโหด โหดใช่ไหม ใช่ไหมจ้าสาวน้อย ไม่อย่า อ่ะ ไม่เกี่ยว มันเข้ามากับตัวนั้น โอเค รอกันไปเยอะ ยุงกัดนี่ยุงบ้า จะทุบจะทุบลองทุบแล้ว โอเควาง ก็ต้องรอก่อนตอนนี้ผมรู้สึกว่า มันมีแค่ตัวเดียว ใช่แล้ว ส่วนที่ใครอยาก <sighs> ผมก็ต้องรีวิวไปก่อนเลยอันดับแรกคือ ทำให้เป็นมังกรเป็นสัตว์เลี้ยงของเราก็คือ ก่อนแรกเลยนะครับผม ปลาตัวหนึ่ง ต่อยตีมังกรตา แล้วก็ มาตัวหนึ่ง เนี่ยมา มังกรมา ซอมบี้อะไรจากไหนวะเนี่ย ฆ่าแม่งเลยมั้งเอา กลับมาดิ ทำไข่กูอีกเอาแล้ว มึงฆ่ามึงนั่นเหรอ กูสวยเก็บซอมบี้มาเลย มึงอย่าอยู่เถอะ โอ้ย ซอมบี้หายตัวได้ทุกคน เดี๋ยวกูงงอยู่ ซอมบี้น่าอยู่ไหน ซอมบี้ กูเต็มเลย นี่ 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 เป็นภาษาก็ไม่งู ดูใครมันตอนนั้นดีกว่า แล้วเยอะก่อนเมื่อกี้ผมพูดว่านะ ใช่แล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้แค่ตอนมันโต มันเด็กก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ปลามันเด็กไปซื้อ แล้วก่อนหัวใจมันจะขึ้นนะ โอเคขึ้นแล้ว วางไป โอเคทำมันไม่ได้วะเนี่ย โอ้ไม่ ผมรู้สึกเบื่อหน่ายจริงๆ ตอนที่ผมมันโง่ที่สุดในโลกแล้ว ทำไงนี่กูค้างเหรอ ทำไงเนี่ย เอาอยู่ไม่ออกอ่ะ เฮ้ย ไอ้มังกรบอกข้าหน่อย เถอะเฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็น มันขยับขยับ มังกรไม่ยอมบอกข้าเลย เจ้ามังกร ทั้งเวลาตาของเจ้าแล้วล่ะ ส่วนใครอยากรู้ก็ไปดูช่องพี่เขาเลยใต้ล่างคลิป ตาย สมไอ้น้อง มึงยังบอกกูเอง เฮ้ย ก็หายไป นี่คืออะไร เราไป มันคือว่าอะไรเหรอเนี่ย เอามานี่ เฮ้ย มันคือที่ เราไม่ซื้อที่เขาเคยตื่นมา เฮีย ยังไปเลย เอ๊ะ น่าจะ หาทุกคน ของผมเหรอไม่รู้นี่ เฮ้ยบอกนะว่าที่เป็นผีเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันติดบั๊กเนี่ย ดูได้ไง อ้าวชิบหายแล้ว เขามาโลกนี้ถึงไม่มีอะไรดีเลยตายจะเถอะกูมาอมตะก็ตายได้ ทำไมอ่ะ โอ้ย เกมเออร์เลย มันก็ขอกดไลค์กดตาม และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ส่วนไอ้หันก็ ตายไปไม่ใช่ นี่อันนี้ ตายไปซะ ส่วนผมจะไปดูข้อมูลอีกทีผมจะมันรีวิว เข้าใจไหมครับทุกคน ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชม